มองได้สวยๆงามๆเอาเมิด ป้าหน่อนี่งามคักเนาะ
ป้า นี่แหละถือว่าสุดยอด
อ้าว นั่น นั่งอยู่ได้นะ
โอ้
สวยๆเลยพี่น้อง
งาม
งามเนาะ
กอแรกแฮงหมาน ป่านี้ป่าไกลคือเก่าครับ
ป่าไกลคือเก่าจ้า
ป่าใหม่โซนใหม่ มาเลาะมาหาเบิ่งกะ บ่ผิดหวัง โอ้ ได้ ได้ ดึงเอา
นี่สองหน่อ สามหน่อ
มันถึงไงบ่ล่ะมะ ดึงไว้ เออ
เอาเลย
เอา งาม
โอ้ พ้ออีกแล้วพี่น้อง นี่
แหนง
สอง
แหนงน้อย แหนงน้อย
ข้างบนเอาบ่ได้
ฮะ
ข้างบนนั่นแหละตัวใหญ่ สาม ตัวเทิงพุ้น นี่ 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 น้อยก็เอา เอาไปตื่มกัน นี่
โอ้ กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย บ่เนี่ยเนาะ
กำลังงาม
มางวดหน้าได้นี่
อันนี้
โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
โอ้ย งามเด้ ไม่ผิดหวังมาป่านี่
กำลังขึ้นเนาะ กำลังขึ้นพี่น้อง กำลังขึ้น กำลังแทง โอ้
นี่
ถึงบ่ ความสามารถพิเศษ <laughs> สุดยอด
เออ คือบ่ได้ปะ
เอองามเลยนะ อ๋อ สวยๆ
เสียงหักไหม อ่อนจ้วยเลย
วางไว้ก่อน เอา นี่ เพียบเลยครับกอนี่ อลังการงานหน่อไม้
ป้าเฮ้ย
ถึงปะ
เอาตัวเทิงก่อน
โอ้ สุดยอดงามเลยพี่น้องเอ้ย มันแตกคักแตกแน่กอเนี่ย
อันน้อยเนี่ยเอาไว้เนาะ
นี่ ตัวนี้ได้บ่ บ่ได้อะ โอเค พี่ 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 ปล่อยอะนะ นี่ โอ้ สุดยอดงามเลยตัวนี้ อวบ นี่ โอ้โห สุดยอด พูน
ทางนี้ ทางนี้ เอาได้อยู่บ่บัดนี้ โอ้ย สองหน่อ สองแหนง
สองแหนงงามๆ นี่แหนงที่สามนี่
แหนงที่สามอันนี้ เออ หมด หมด
นี่ กอเดียวพี่น้องเอ้ย งามบ่ งามเนาะ
งาม สองแหนง โอ้
โอ้ อย่างงามเนาะ เอาหมดเลย หักครึ่งเลย เออ ปอกกับบ้อง
สอบมาบ้องมัน งามๆ พี่น้อง
อลังการแหนงหน่อไม้
นี่เป็นแหนง นี่ นี่ แหนงงามๆ อบ แหนงงามๆ อีกแล้ว ทางนี้ เห็นแล้วแหนง แหนง แหนง สองแหนง งามหน่อยพอเนาะ
งามครับ
ก็ได้ก็บ่ผิดหวังเด้อพี่น้องเอ้ย งามคือเก่า สองแหนงจ้า ยังอีกสี่แหนง ไว้มาเอามื้อหลังเนาะ เจออีกแล้วพี่น้อง หนึ่ง สอง งามเนาะ
แล้วหน่ออวบ แหนงอวบ
หนึ่ง นี่ สองอยู่นี่
กำลังขึ้นก็มีเลยนะ โอ้ ไว้เอารอบหน้า รอบหน้า
รอบหน้า งามๆ คือเก่าจ้าพี่น้อง เจ้า มีแต่หน่องาม มีแต่แหนงงามๆ มันเริ่มใหญ่แล้ว นั่นคือเก่า หน่องามๆ แหนงงาม
ๆ กำลังเกิด เอาอยู่บ่
บ่ ครับ ครับ